สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม ดินหมดครับทำทางขึ้นใหม่ครับ ช่วงนี้ดินเปียกเยอะเหลือเกิน รอดูครับเที่ยวแรกครับ จัดโดย เสียปอยครับ จะขึ้นได้บ่ ลื่นแล้วลื่นแล้ว เอายาวยังไงครับ นี่ก็รถจ่าเรืองครับผมแอบรอ ตอนนี้ก็วิ่งกับเจ๊ดาวดินด่วนนะครับ หรือว่าทีมงาน ที่สายหลอนนะครับแฟนสายหลอนเองครับผม นะครับ นี่เจ้าม่วงเราก็อยู่นี่ครับผม เจ้าม่วงเรานะครับ วิ่งรวมยางไม่ได้เปลี่ยนครับ คันขาว สายโหดคันเหลืองก็มาครับ เจ้าม่วงเราวิ่งแบบยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลยนะครับ จะเอายังไงเนาะเดี๋ยวไปดูก่อน เอายังไงลูกพี่ โอ้ ประตูแดงครับคันนี้ เสียปอย เจ๊ดาวดินด่วนหรือว่าเอฟโลครับผม นี่นะครับ ใช้โกเบลโก้ครับผม แต่งเหมือนกันนะเนี่ยมีหมวกครับ ตอนนี้รถก็ รอคิวครับ วันนี้รถดำเยอะครับ มาเรื่อยๆเลยครับผมนี่วันนี้วิ่งอยู่2ทีมงานครับ
ได้แต่มันจะตก
งานเราก็ประมาณ400เที่ยวครับ เก็บไปแล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณ40เที่ยวนะครับ เมื่อวานจัดไป200กว่าเที่ยวแล้วครับ บ่อขยะเช่นเคยครับตอนนี้ เอายังตั้งท่าไม่ถูกว่าจะเอายังไงครับตอนนี้ ดินไม่เต็มสักทีครับ ขุดไปก็เจอแต่ขี้ตมครับตอนนี้ ทำทางเปิดไปเอาด้านในครับ เจ๊ดาวดินด่วนหรือว่า แม่ยายสายหลอนเองครับผมนะครับ โอ้
มีควันด้วยข้างล่าง
พี่ชาย เสียโปยครับ นั่น มันดังอะไร ดังเหมือนเกียร์ ดังเหมือนอะไรในเกียร์
นั่งไหนอ่ะ
ขวาหน่อยขวาหน่อย สบายสบายครับแมคโครอยู่ด้านบน นี่ก็จ่าเรื่องครับเบก้า นาเลต สวยงามครับคันนี้ เบก้า195โซนนี้จะชอบสีเขียวครับ แอบโลแอบโล ฝาครอบล้อ แคปเลต โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นรถใหม่ครับคันเหลือง สวยงามนี่ คันแรงครับโอ้ท่อวนอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ครับ JO7D น่าจะใช่นะคันนี้ ดูจากการฟังเสียงแล้วนะครับ มาแล้ว ไฮเทค บิ๊กนก JO7E สีเหลือง นี่ ท่อตัว S พร้อมนะครับโอ้ยังใหม่ๆเลยนี่ อู่จอเจริญทรัพย์ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อะไรผู้ใหญ่เอ สีเหลืองครับ ขันมาใหม่ๆเลย นี่83ครับคันนั้น ทีเด็ดเลยนะครับมีเครื่องเสียงด้านบนอีก ฮีโน่ FC ซุปเปอร์เสียหรือเปล่าเนาะ นี่เจ้าม่วงเราก็อยู่นี่ครับผม เจ้าม่วงนะครับ เราคิวตักดินครับ ช่วงนี้ช่วงพักรับประทานอาหารกลางวันพอดีนะครับ เลยจอดกัน นี่โอ้ ท่อวนครับเฟส3ครับ นี่ ท่อ ไพบูลย์จตุรัสไพบูลย์หรือเปล่านะครับมีเครื่องเสียงด้านบนอีกพร้อม นี่รถร่วมครับมา2คันครับวันนี้มาซื้อดินครับ นะครับส่วนเราก็วิ่งอยู่กัน 4-5 คันนะครับผม บัวใหญ่ครับฝั่งนู้นก็สมิโตโม210เจ้าม่วงเราก็อ่ะ หัวจะดูโล่งๆเลยครับ นะครับ 7E 8E ครับตอนนี้ คันเหลือง 7E คันม่วง 8E นะครับ หัวดูโล่งๆโล้นๆเลยโอ้ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ bye bye ครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ให้ดูการทำงานของเรานะครับ ก็มาอยู่กับทีมงานเจ๊ดาวดินด่วนหรือว่า เอฟโลครับเอฟโลก็ผมมาคนเดียวครับ นะครับตอนนี้ก็ทำทางวิ่งดินอยู่ นะครับเนื่องจาก ขี้ตมเยอะเหลือเกิน โอเคครับคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ